เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดี ตัวบ้านก็หลังใหญ่อยู่นะครับ มี2ห้องนอน2ห้องน้ำพร้อมกับที่จอดรถ อยู่ในเมืองครับไม่กันดารใกล้แหล่งความเจริญใกล้แหล่งตลาดใกล้แหล่งหากินครับใกล้เซเว่นโลตัสปตท.ใกล้โรงเรียน เข้าเมืองเข้าตลาดทำธุระก็ไปกันใกล้ๆครับสะดวกไม่ต้องเดินทางไกล ภายในก็สภาพดีหน้าต่างมุ้งลวดครบพร้อมอยู่ สนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ครับหลังนี้ราคาไม่แพงครับ 1,590,000 บาทเท่านั้นเอง บ้าน 1,590,000 บาทครับบ้านเดียวๆ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีครบ พร้อมอยู่ได้เลย ห้องครัวใหญ่กว้างขวาง ใกล้กับปตท.ดอนขวางครับใกล้โรงเรียนมารีรักษ์ใกล้โรงเรียนบุญวัดใกล้โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศโคราช ใกล้โลตัสหัวทะเล แปลงนี้อยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับมีพิกัด GPS ให้ด้วยอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยรวมถึงเบอร์โทรเจ้าของเช่นเดียวกันครับอยู่ใต้คลิปเช่นกัน สามารถติดต่อนัดหมายสอบถามข้อมูลได้เลยเบอร์โทรเจ้าของตามใต้คลิปเลยนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ